สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งนะครับ กับผมวรวงศ์อัจฉราวงศ์ชัยนะครับผู้อำนวยการบริหารสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ คราวที่แล้วนะครับเราพูดถึงกระบวนการระงับข้อพิพาททางหลักนะครับซึ่งก็คือกระบวนการศาลนะครับจุดเด่นของมันก็คือว่ามันมี พวกสานะครับพวกสาที่เป็นผู้ชี้ขาดเป็นผู้พิจารณาพิพากษานะครับแล้วก็คำพิพากษาเนี่ยครับก็สามารถที่จะ ถูกอุทธรณ์หรือถูกฎีกานะครับแล้วก็สามารถนำไปบังคับคดีได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนอกจาก กระบวนการระงับข้อพิพาททางหลักแล้วเนี่ยเรายังมีกระบวนการระงับข้อพิพาททางเลือกนะครับซึ่งก็คือการเจรจาการไกล่เกลี่ยนะครับแล้วก็ การอนุญาโตตุลาการนะครับในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการไกล่เกลี่ยนะครับการไกล่เกลี่ยเนี่ยครับ เป็นกระบวนการที่ แต่เดิมเราเริ่มต้น เมื่อหลังจากที่มีการฟ้องคดี นะครับหลังจากที่มีการฟ้องคดีศาลก็จะดำเนินการไกล่เกลี่ยนะครับเราเรียกว่าการไกล่เกลี่ยหลังฟ้องนะครับโดยที่เราจะแต่งตั้งผู้ประนีประนอมของศาลนะครับที่ขึ้นทะเบียนกับศาลเป็นผู้ไกล่เกลี่ยนะครับและพอมีการไกล่เกลี่ยคู่ กรณีสามารถตกลงกันได้ก็สามารถทำคำพิพากษาก็สามารถทำ ข้อตกลงสัญญาประนีประนอมยอมความแล้วก็ให้ศาลพิพากษาตามยอมได้นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ศาลยุติธรรมนะครับดำเนินการมาตลอดนะครับแต่ว่าพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับมีพรบไกล่เกลี่ยนะครับพรบไกล่เกลี่ยเกิดขึ้นซึ่งให้อำนาจ หน่วยงานของรัฐรวมถึงศาลด้วยในการดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับบางประเภท นะครับซึ่งสามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้ตั้งแต่ก่อนฟ้องนะครับแล้วก็พอไกล่เกลี่ยแล้วเนี่ยโดยผู้ไกล่เกลี่ยที่ได้รับการอบรมแล้วก็ขึ้นทะเบียนแล้วนะครับ เมื่อมีการเจรจาตกลงกันได้นะครับสัญญาที่เจรจาตกลงกันได้ก็อาจจะนำไปบังคับที่ศาลได้ในลักษณะที่เหมือนกับคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการนะครับ แต่ว่า นะครับการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่งออกมาในเร็วๆนี้นะครับซึ่งเราเรียกว่าการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตามมาตรา ยี่สิบ ตรีนะครับก็คือการแก้ไขประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งให้ สามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องคดีได้นะครับในกระบวนการดังกล่าวเนี่ยก็สามารถคู่พิพาทนะครับที่มีข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการยื่นขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่ศาลนะครับที่มีเขตอำนาจในกรณีที่มีการฟ้องเกิดขึ้นนะครับ ในการดำเนินการพอยื่นคำร้องไปแล้วเนี่ยครับศาลก็จะดำเนินการส่งคำร้องไปให้กับคู่กรณีอีกฝ่ายถ้าคู่กรณีอีกฝ่ายเนี่ยเข้าร่วมนะครับก็สามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยจนมีสัญญาประนีประนอมยอมความเกิดขึ้นนะครับแล้วศาลจะช่วยดูสัญญาประนีประนอมยอมความนั้นด้วยว่ามีเป็นไปด้วยหลักสุจริตและเป็นธรรมหรือไม่นะครับและถ้าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงนะครับคู่สัญญานะครับตกลงให้ศาลพิพากษาตามยอมศาลก็สามารถพิพากษาตามยอมตามข้อตกลงดังกล่าวได้ถือเป็นมิติใหม่นะครับในการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่ศาลสามารถมีคำพิพากษาได้แม้กระทั่งยังไม่ฟ้องคดีนะครับดังนั้นเนี่ยการไกล่เกลี่ยตอนนี้นะครับผมสรุปได้ว่าการไกล่เกลี่ยมีทั้งการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องและหลังฟ้องนะครับโดยที่กระบวนการไกล่เกลี่ยที่แตกต่างจากกระบวนการศาลหรือกระบวนการอนุญาโตตุลาการก็คือว่าเป็นการดำเนินการโดยความสมัครใจนะครับผู้ไกล่เกลี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการให้ได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะชี้ขาดได้นะครับถ้าคู่พิพาทหรือคู่กรณีนะครับไม่ประสงค์ที่จะไกล่เกลี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดก็ตามสามารถที่จะออกจากการไกล่เกลี่ยได้ทันทีนะครับและกระบวนการไกล่เกลี่ยเนี่ยครับเป็นกระบวนการที่ประหยัดและรวดเร็วเนื่องจากว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับและไกล่เกลี่ยเนี่ยสามารถเสร็จได้โดยเฉลี่ยประมาณแค่ หนึ่งถึงสาม เดือนเท่านั้นนะครับดังนั้นกระบวนการไกล่เกลี่ยก็เป็นกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งซึ่งผมคิดว่าทุกท่านนะครับก็น่าที่จะ ทราบนะครับและถ้ามีข้อพิพาทก็อาจจะใช้กระบวนการไกล่เกลี่ยเป็นกระบวนการแรกๆในการระงับข้อพิพาทของท่านนะครับถ้าเกิดว่า ใช้กระบวนการไกล่เกลี่ยไม่ได้ถึงจะคิดถึงกรณีที่เราอาจจะต้องมีผู้ชี้ขาดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอนุญาโตตุลาการหรือศาลก็ตามนะครับในคลิปวิดีโออันนี้นะครับผมก็ขอจบในในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ในคลิปต่อไปคงจะพูดถึงในเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการครับ